สมบุณตู้เอครับ สวยจัด ดูคอนเดนเซอร์ด้านหน้าเลยครับ ฝาครอบเลด โอ้ เออเขามี cover กันหมดทุกอย่างเลย โฟคู่ครับ ดูเขาใช้มอเตอร์สับหน้าครับเห็นไหม ปั๊มยี่สิบสาม ดูเขาไล่รอบนะครับใช้เครื่องตัวเดียว แล้วก็มีพ่วงตู้ พอลอย เออ กี่ล้านพี่ ฮะกี่ล้านคันนี้
โอ้สองล้านแปดนะ
สองล้านแปดนะ
นี่สามปีนะ
ฮะ
สามปีนะ
สามปีแล้วยังใหม่อยู่เลย
ได้เจ้าของเนาะเจ้าของแกไปนิดหน่อย
อ๋อ
ได้นิดหน่อย
พี่แกว่ามันสวิงออกมาอีกไม่ได้ครับมันสวิงได้สุดแค่นี้นะ เนี่ยมันได้สุดแค่นี้แล้วมันก็หนักครับ น่าจะน้ำเข้าตอหม้อ มันต้อง อัดจระบี ลงชุดเฟืองสวิงมันครับ สวยจัดครับ